สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับวิชาพระพุทธศาสนากันอย่างเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะคะ ก็เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 แล้วนะคะเด็กๆ เรื่องศาสนาต่างๆในประเทศไทยนะคะ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ซึ่งคุณครูกฤตพรก็เป็นคุณครูผู้สอนนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนที่ 7 ของเป็นตอนที่ 1 ค่ะของหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ เด็กๆก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่า ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ เรื่องของการนับถือศาสนาเนี่ย มีหลากหลายนะคะ แต่ทุกศาสนาก็สอนให้เราเป็นยังไงคะ เป็นคนดีนะคะ ในแผนผังการเรียนรู้ของหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 เนี่ย ถึงจะจบหน่วยการเรียนรู้นี้ เด็กๆจะต้องได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เรื่องของคัมภีร์ของศาสนาต่างๆ ประวัติของศาสดาของศาสนาต่างๆ การปฏิบัติตนที่เหมาะสม ต่อศาสนวัตถุ ศาสนสถาน และศาสนบุคคล หลักธรรมคำสั่งสอนของศาสนาต่างๆ ศาสนวัตถุ ศาสนสถาน และศาสนบุคคล นี่คือ เด็กๆจะได้เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 ทั้งหมดนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของการฝึกทำแบบทดสอบนะคะ ศาสนาในประเทศไทยนะคะ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะ เป็นประเทศที่ให้เสรีภาพแก่ประชาชนในเรื่องของการนับถือศาสนา และไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติและศาสนากัน ซึ่งส่งผลให้คนไทยทุกคนอยู่รวมกันในสังคมอย่างมีความสุข ศาสนาแต่ละศาสนามีองค์ประกอบของศาสนาเหมือนกัน เช่น มีศาสดาผู้ก่อตั้ง มีคัมภีร์ที่บรรลุหลักธรรมคำสั่งสอน มีศาสนสถานและศาสนวัตถุ สำหรับวันนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอตอนที่1เนี่ย คุณครูก็จะสอน ประวัติของศาสดาของศาสนาต่างๆนะคะ ขอเริ่มที่ศาสนาพุทธก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นศาสนาที่คนไทยนับถือมากที่สุด และก็คุณครูจะขอเล่าเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้านะคะ โดยสังเขปหรือโดยย่อๆอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็จะได้เรียนมาตั้งแต่ป.1 ป.2 ต่อมาก็มาป.3 ความรู้เนื้อหาก็จะเพิ่มเติมยากขึ้นเล็กน้อยแค่นั้นเองนะคะ ศาสดาของพระพุทธศาสนาคือใครคะศาสนาพุทธ คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเนี่ยมีพระนามเดิมว่าอะไรคะเด็กๆ ชื่อว่าอะไรคะ ชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นลูกของใครคะ เป็นลูกของพระเจ้าสุทโธทนะนี่คือความรู้พื้นฐานที่เด็กๆเคยเรียนมาแล้วตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 จะไปป.ไหนๆนะคะถ้ามีเรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องของประวัติเขาก็จะเล่าเรื่องราวสั้นๆย่อๆแบบนี้ทบทวนแบบนี้ให้เด็กๆทุกป.นะคะ พระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยเป็นพ่อของเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ พระเจ้าสุทโธทนะไม่ต้องการให้เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชใช่ไหมคะตามคำทำนายของพราหมณ์ในตอนนั้น พระองค์จึงสร้างปราสาท3ฤดูให้แก่เจ้าชายเพื่อที่เป็นยังไงคะเพื่อให้เจ้าชายได้ประทับในแต่ละฤดูเนี่ยให้อยู่อย่างมีความสุขความสบาย มีฤดูร้อนฤดูฝนและก็ฤดูหนาวนะคะ มีทั้งหมด3ฤดูนะคะนี่คือความเอาอกเอาใจของพ่อนั่นเองเป็นที่เพราะว่าพ่อรักลูกใช่ไหมคะไม่อยากให้ลูกออกบวช แต่ว่าเป็นยังไงคะแต่ว่าเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยทรงเกิดความเบื่อหน่ายเพราะว่าอยู่ในพระราชวังเป็นไงคะก็สบายมีคนรับใช้นะคะรู้สึกเบื่อหน่ายในความสุขที่พระองค์ได้รับวันหนึ่งเนี่ย พระองค์ก็เลยขอเสด็จออกไปไหนคะ ไปประพาสนอกเมือง และพระองค์ก็ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่นะคะก็คือ เทวทูตทั้งสี่เห็นใครบ้างคะ มีคน แก่มีคนเจ็บมีคนตายและก็นักบวช ต่อมา ตรงตัดสินพระทัยออกบวชเพื่อแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้นจากความทุกข์ในที่สุดพระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยการตรัสรู้อริยสัจสี่หรือ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการก็คืออะไรบ้างคะเด็กๆอริยสัจสี่มีอะไรบ้างคะ 1. ทุกข์ 2. สมุทัย 3. นิโรธ 4. มรรค พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ อันนี้คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงดำริที่จะเผยแพร่หลักธรรมที่ตรงค้นพบจึงเสด็จไปแสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์หลังจากฟังธรรมแล้วโกฏัญญะ ได้ดวงตาเห็นธรรมและ เห็นธรรมและเทวทูตเป็นไงคะ ทูลขออุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา และได้นามใหม่ว่า อัญญาโกณฑัญญะนะคะ นี่คือพระสงฆ์องค์แรกที่พระพุทธเจ้าบวชให้ ต่อมาปัญจวัคคีย์อีก4ท่านก็คือใครบ้างคะที่บวชต่อกันมา ก็มีวิปปะ ภัตติยะมหานามะ อัตสิอัตสะสิ และใครอีก ได้บรรลุ และก็ทูลขออุปสมบท หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงธรรม เรื่องอะไรคะอนัตตลักขณสูตรนะคะทำให้พระสงฆ์ทั้งหมดสำเร็จเป็นพระอรหันต์และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่ พระพุทธศาสนาต่อไปนะคะ อันนี้คือ พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานนะคะ พระพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนาใช้เวลากี่ปีคะ เป็นเวลา 45 ปีจึงเสด็จ ดับขันปรินิพพานนะคะ ในวันเพ็ญขึ้น ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เมื่อพระชนมายุ 80 พรรษานะคะ นี่คือเรื่องราว ทบทวนเนื้อหาเรื่องของประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้านะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ เด็กๆก็จะได้ เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 7 นะคะ ซึ่งเป็นตอนที่ 2 นะคะ เรื่องของ ศาสนาอิสลามกับศาสนาคริสต์ที่คุณครูจะสอนในว่าในประเทศไทยของเราเนี่ย นอกจากศาสนาพุทธแล้วก็ยังมีศาสนาอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากให้เด็กๆเนี่ยกลับไปทบทวนอ่านหนังสือนะคะ ในวิชาพระพุทธศาสนาเพิ่มเติม เพราะว่าเวลาจบหน่วยการเรียนรู้แล้วคุณครูก็จะมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำทุกหน่วยเลยสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ